<laughs> วาสนาครับผมวาสนาพี่ทนายมานั่งรถชิดนะครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะพาไปเลาะ
อันนี้เสียงอะไร
<laughs> ฮะ
พวงมาลัยเป็นอะไร
อ๋อไอ้มัน
ว้าว
อันนี่เดี๋ยวทักมันดิ ไอ้อะไรนะตัวออโต้มันอะมันเข้ามาเกี่ยวตรงพวงมาลัยไง
โอ้ย
ยางมันหลุดยางมันหลุด มันก็เลยดัง
ถ้ามันไม่ให้พี่ไปนั่งรถไอ้ดำสบายกว่า
เอานี้นะ งั้นให้ สักคลิปหนึ่ง เมื่อกี้มาทำอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้มาทำอะไร
โอ้ย เหนื่อยใจแทนลุง นะครับว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยมาในคดีอื่น คนมันเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย เขาเข้าใจผิดไหมเนี่ยชิดเข้าใจผิดไหมเนี่ยที่ลุงมาคดีอะไรเนี่ย
น่า โอ้ยผมไม่เข้าใจผิดหรอกผมรู้
ลุงเข้าใจชิดเข้าใจผิดว่าลุงมาในคดีน้องชมพู่เหรอ
ผม โอ้ยประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
หลายคนเข้าใจผิดอย่างนั้นนะครับที่มีคนโทรมาหาผมอ่ะ เอ่อเมื่อกี้นี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมในคดีของพระพุทธชินราชเท่านั้น นะครับแล้วก็บังเอิญเจอนักข่าวบังเอิญเจอ คู่กรณีคือคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะ ก็แค่นั้นเองแต่ทำไมมันมันตกใจเลยมันเกิดอะไรขึ้น นะผมตกใจนะเมื่อกี้
อืม
ทุกท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ
อืม
ไม่ใช่การ ปฏิปฏิบัติการหนุมงหนุมานอะไรนะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่เมื่อกี้ผมอยู่หน้าผมอยู่หน้าโรงพักอ่ะคือทางโน้นเขาโทรตามกันมา
เออ อ๋อเหรอ
อ่าทางโน้นเขาโทรตามกันมา
ว่า
เออผมได้ยินนะพี่พี่พี่ออกมาหรือยังตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วอ่า ผมก็นั่งอยู่ด้านหน้าแหละเมื่อกี้นะ
อืม เออเออ ผมว่าข่าวมันจะมันจะคลาดเคลื่อนนะฮะ ทุกท่านครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
อ่าไม่เกี่ยวกันนะจ๊ะ
ไม่เกี่ยวครับผมก็ตกใจเมื่อกี้เมื่อกี้แต่วันเนี้ย ได้ยินข่าวว่าน้องพอพานมารับทราบข้อกล่าวหา
ไปแล้ว ไปแล้ว
ใช่ไหม
อ่า
น้องพอพานมารับทราบข้อกล่าวหา นะครับ แล้วก็ ทางตำรวจเองก็จะมีการนัดอีกทีนึง
อืม
ว่าจะส่งตัววันไหนหรืออาจจะส่งตัววันนี้เลยก็ได้
เอาก็ติดคุกดีครับถ้าประกันตัวไม่ทัน
โอ้อันนี้ก็อัยการท่านรับตัวก่อนยังนะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าจะติดคุกเลย
อัยการท่านรับตัวท่านก็จะตรวจสำนวนก่อน
อืม
ยังใจเย็นๆนะ
<laughs> ไม่คือเตรียมหลักทรัพย์มาประกันไม่ทันไง
อ๋อตอนมันก็น่าสงสารนะครับผมก็ดูอยู่นะครับ คืออัยการท่านคงจะ รับตัวไว้ก่อนเหมือนจักรีครับอ่ายกตัวอย่างน้องจักรีก็ได้
อืม
จักรีอัยการอาจจะมีการเลื่อนสักนัดสองนัดเพื่อตรวจสำนวนแต่คดีนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไร คิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนเดียว
คือหลักฐานชัดเจนใช่ไหม
ผมอ้าวมันมีคลิปวิดีโอ
อ๋อครับ
มันมีทั้งเพจของเขา ชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอัยการใช้เวลาตรวจสำนวนไม่น่าจะนาน นะครับไม่น่าจะนานน่าจะมีการส่งฟ้อง
คือเคสคล้ายๆกันกับจักรีใช่ไหมครับ
คล้ายๆกันข้อหาเดียวกัน
อ๋อข้อหาเดียวกัน
นะครับ นะครับวันนี้เองผมก็ได้ถามลุงพลแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดอย่างไร ลุงพลเองก็มีความเห็นว่าก็ปล่อยไปไปตามกระบวนการ นะครับ นะฮะแล้วก็ ผมเองเนี่ย ก็ไม่ ไม่ใช่ผู้กรณีเนาะ เป็นเพียงทนายความ หลายคนก็มาถามผมว่าทนายจะยอมความกันไหมอันนี้ไม่รู้ครับอยู่ที่ลุงพลคนเดียวครับ
อืม
อยู่ที่ลุงพลคนเดียวว่าจะเอายังไง หรือในกรณีถ้ามีการส่งฟ้องไปแล้วก็อาจจะต้องมีการเรียกค่าเสียหายหรือไม่
อืม
ทุกท่านอย่าลืมนะครับเดี๋ยวนี้ลุงพลเป็นคนสาธารณะ เวลาเกิดความเสียอะไรกับลุงพลขึ้นมาเนี่ยนะครับ ลุงพลเองจะ เสียชื่อเสียงเลยนะ
เสียครับทุกวันนี้
เสียไปคน
ทุกวันนี้
คนเกลียดชังเขาคนดูหมิ่นดูแคลนเขา นะแม้แต่ผมยังโดนเลย
อืม
ทุกท่านจำได้เปล่า
โดนหางเลขด้วยครับ
ผมยังโดนเลย ไอ้ทนายหัวล้านบ้างไอ้ทนายหน่วยบ้างนะ เฮ้ยทุกคนมีหัวใจเนอะ
ใช่
เจ็บเป็นได้รู้สึกอะ
ใช่
นะครับถึงเวลาที่คุณจะต้องรับ
รับ
ผลของการกระทำของคุณ คุณก็รับไป
เพราะว่าเคยอันนี้คือพี่ทนายเคยเตือนแล้ว
อันนี้ทุกคนคงจะแปลกใจว่าทำไมผม
พี่ทนายเคยเตือนแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โห
เคยเตือนแล้วใช่ไหม
หยุดเถอะน้อง
อ่า
พอเหอะ
โอ้
มีที่ไหนอ่ะ
ผลสุดท้ายแล้ว
โดนด่าอีก
โดนด่า
ทนายโดนด่าอีก
โดนด่ากลับอีก
โดนด่าครับอีกครับ กลัว นี่ วันนี้ก็เลยรีบกลับไปว่ากลัวยางรถจะแบน
อ๋อรีบ
เอายางรถจะแบนเนอะบางที
เอาละโอ้ย
ลืมคิดไปน่าจะทิ้งไว้คนหนึ่ง โอ้ยฮะ
ให้พี่ดำมาด้วยเหรอ
ไปแล้วผมยางแบนขึ้นมายุ่งเลย
ผมก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมไปรับให้ผมก็บอกพี่ดำแล้ว
วางยา เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่เขาหน่อยเว้ย
เขาเออเขาจำรถพี่ทนายได้เนี่ย
ได้ดิ
เขาไม่รู้หรอกจอดไว้ตรงโน้นเขาไม่รู้ว่ารถใคร
เดี๋ยวนะ โอ้หาใครพี่ป๊อกเอ้ยพี่พี่อดิศักดิ์ดีกว่า
เออแล้วไอ้นี่อ่ะพี่
อะไร
ไอ้อะไรนะเขาเรียกไอ้ที่พี่ไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ยอะไรนะห้าข้ออะ
องค์ประกอบเหรอ
เออองค์ประกอบอ่ะ
ทำไมอ่ะฟังไม่เข้าใจเหรอ
ฟังไม่เข้าใจอยาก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 
เดี๋ยวแป๊บโทรหาผู้กองแป๊บ
อยาก โอเค ถึงแล้วนี่
พี่นักข่าวไปยังครับพี่ ไปไปแล้วเหรอไปผู้ต้องหายังอยู่ อ๋อ อ๋อโอเคพี่พี่อดิศักดิ์ฝากฝากดูรถกระบะใต้ต้นไม้ทางนั้นหน่อยนึงนะอย่าอย่าให้ยางแบนนะพี่ ผมกำลังจะถึงครับผมผมอยู่วัดสวนป่าริมทานครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นไปใหม่ในการไปเอารถออกมาครับพี่เมื่อกี้หนีก่อนนะ มันไม่ไหวอยู่ไม่ไหวเดี๋ยวมันลุม
เต็มเลย
แล้วพี่ดูดูรถกระบะสีทองอีซูผมหน่อยขวามือครับพี่โอเค ขวาถ้าเราหันหน้าเข้าโรงพักอยู่ขวามือ นะครับเดี๋ยวผมประมาณไม่เกินห้านาทีถึงครับพี่ อาจจะหันหน้าจากโรงพักอยู่ซ้ายมือครับพี่ใช่ โอเคโอเคโอเค ครับโอเค
เพิ่นอยากรถเพิ่นอยากแบบ
กลัวยางแบน กลัวมีคนกลั่นแกล้งทนายผู้น่าสงสาร เมื่อกี้ก็กลัวครับเดี๋ยวเขาหาผมนู่นนี่ไงไปแกล้งเขาอะไรเงี้ยไม่ครับผมไม่เกี่ยว ก็เลยฝากตำรวจดูแลนิดนึงว่าย้ายรถทนายแบนผมแจ้งความโรงพักถึงนะเอา
อืม
จอดในโรงพักยังยางแบนนะเอา
อืม
เฮ้ยรู้สึกเขามีกล้องวงจรปิดนี่เนาะ
มีครับมี
มีนี่เออใช่เห็นอยู่
มีมี
ไอ้ตรงหน้าโรงพักมีกล้องวงจรปิดอยู่
สองตัว
คือองค์ประกอบห้าข้อที่ผมพูดไปเมื่อคืนเนี่ยเป็นจริง
เป็นจริง
อยู่ใน องค์ประกอบห้าข้อผมเนี่ย วันนี้ที่เกิดเหตุการณ์แม้กระทั่งวินาทีเมื่อกี้เนี่ย นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่อยู่หน้าสภ.กกตูมเนี่ย ก็เป็นจริงอย่างที่ผมพูดจริงๆมันเกิดยุทธการมันเกิดเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อแผนทฤษฎีในการสร้างภาพให้เป็นคนร้ายคนคนที่ไม่ดีเป็นคนที่อันธพาลหยาบคาย
อืม
ทุกอย่างลงอยู่ที่ลุงพลหมดแล้วครับตอนนี้ นะครับและบุคคลที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาหลายเดือนโผล่มาจริงไหม
จริงครับ
ทุกท่านครับบุคคลที่
กำลัง กำลังโผล่มา
ไม่เคยเห็นหน้ามาหลายเดือนเริ่มเสนอหน้าขึ้นมาใหม่หมด
อ่า
นะครับบ บนก็มา
อืม
ยายอะไรยายถอนเหรอ
ครับ
ยายถอนก็มาดูอีกนะมาดูลุงพลอีกเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้หมิ่นประมาทเขานะคือยายถอนก็มาดูลุงพลที่หน้ากกอกเอ้ยกกตูม
ตก
นะครับ นะแล้วก็หลายคนครับที่ไม่คิดว่ามันจะมา แต่เมื่อกี้นี้ยืนยันนะครับไม่ใช่คดีน้องชมพู่ อย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่นะครับ
ถ้าคดีน้องชมพู่
คือพวกผมมาสอบปากคำเฉยๆ
ทนาย
นะ
อันเนี้ย
พวกผมมาสอบปากคำเฉยๆสอบปากคำเพิ่มเติม
อืม
เป็นพยานในคดีพระพุทธชินราช
แล้วแล้วไม่ได้สอบพยานเพื่อนเหรอครับ
ก็สอบพยานเพิ่มสองปากไง ครับเพื่อให้สำนวนมันละเอียดขึ้น
อ๋อ
นะครับรัดกุมขึ้นแค่นั้นเองนะ เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของขั้นตอนของตำรวจกับผู้ต้องหาแล้วครับรับทราบข้อกล่าวหาจะกลับบ้านก็กลับไป เดี๋ยวเดินทางมาใหม่เหนื่อยอีกรอบหนึ่ง
อืม
เอาจริงๆต้องมารายงานตัวนะครับ
ใช่
เผลอๆเขาจะส่งตัวพรุ่งนี้ก่อน ได้ยินแว่วๆว่าไหนๆเขาเดินทางมาแล้วนี่เนอะ
ใช่
ส่งตัวให้อัยการรับตัวอัยการจะมีบัตรนัดเหมือนจักรีอะแล้วก็นัดมาอีกครั้งสองครั้งคุณก็เดินทางมาก็แล้วกัน
อืม ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงกระบวนการพาไป
สบาย สบายใจไม่งั้นก็อยู่แถวๆนี้แหละ
นะฮะอืม นะครับผมเองผมก็ไม่ไม่ประสงค์ที่จะคุยด้วยเพราะว่า มันขึ้นตรงกับผู้เสียหายครับไม่เกี่ยวผม
อันนี้ต้องขอคุยกับลุงอย่างเป็นทางการ
ผมคิดว่าอย่าไปคุยเลยครับ
เออ
อย่าสร้างความลำบากใจให้เขาเลย แค่นี้เขาก็หนีนักข่าวแทบเป็นแทบตายแล้วเมื่อกี้
ก็ให้เอาไปเป็น
จริงๆเมื่อกี้ลุงเนี่ย มาในฐานะผู้เสียหาย
ครับ
แต่หนีนักข่าวอย่างกับผู้ร้ายอ่ะ
เออ
มันงงไหม
<laughs> ว่าอยู่
งงนะเมื่อกี้ผมยังงงอยู่มันตกใจแทนนะงงอยู่นะว่า เอ๊ะมันไม่ต้องหนีก็ได้นะ แต่มันคือการภาษาเรียกมันการรบกวนละเมิดสิทธิ์แบบอึดอัดนะมันรำคาญแบบ คือลุงแกไม่อยากตอบ
รำคาญจริง ไม่อยากตอบขี้เกียจตอบ
นะฮะลุงแกไม่อยากตอบผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยทำไมมาถ่ายกันวะ เราแค่มาสอบปากคำในในการเป็นพยานในคดี คดีหมิ่นประมาท
อืม
แล้วทำไมถ่ายเหมือนกับ เป็นคดีน้องชมพู่เลยอะเอา
อืม ก็ทำเหมือนกับเป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องคิดว่าเป็นคดีอะไรเมื่อกี้
อ๋อผมเหรอ
อ่ะตามความรู้สึกแรกก่อนที่เห็นอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าผมไม่รู้มาก่อนนะผมก็คิดว่า
เออถ้าไม่รู้มาก่อน
อ่าผมก็คิดว่าคดีน้องนะ
อ่าเห็นไหม
เออ
เห็นไหมทุกคนสื่อเนี่ยมี เอฟ ซี โทรมาหาทนายสมเกียรติ ลุงโดนแล้วทนายลุงโดนแล้วทนายโดนได้ไงทนายนั่งอยู่ไหนด้วยกัน
<laughs>
ก็ก็ทนายนี่แหละเป็นคนเรียกลุงมานะ
อืม
ทนายเป็นคนเรียกลุงมาก็เลยบอกลุงมามาให้ปากคำ
เออ
มาอ่านถ้อยคำของลุงที่เคยให้กันอะไรเงี้ยดูนี้ว่าถูกต้องไหม
เดี๋ยวคืนนี้ดูว่าเขาจะเอาไปทำข่าวอะไร
โอ้โห
คืนนี้ดูครับ
ตาย
ชิดอยู่ชิดอยู่ในช่องข่าวแน่นอนนะคืนนี้
เอาเหรอ
ก็ตอนที่ไปเอาลุงออกมาจากนักข่าว
เดินออกมาเห็นเหรออ๋อเมื่อกี้เองเป็นคนปิดประตูโอ้กูว่าแล้วกูจับเสื้อเห็นเสื้ออยู่
ใช่ <laughs> ก็ผมไม่อยากเป็นคนไปเอาลุงมาออกออกมาจากนักข่าว
เอง เออ อ๋อเออกูว่าอยู่ใครปิดประตูวะเออคุณคุณอยู่ กำลังจะดึงปิดมีคนดึงมีผู้ชายคนหนึ่งใจดีปิดประตูให้อ๋อไอชีต
<laughs> ผมนี่แหละ
อ๋อไอชีตนี่เองนึกว่าใคร งั้นก็ต้องไปรับรางวัลกับลุงนะ
โอ้ยได้แน่นอน
อ่าไปรับรางวัลกับลุงแล้วกันนะครับปิดประตู
ถ้าปิดประตูให้
อ่าดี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  มัน คือมันไม่รู้จะให้ลุงตอบปากอ่าให้ปาก อะไรสัมภาษณ์ อย่างไรดีไง
อืม
มัน เฮ้ยไงมันรู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราเป็นผู้ต้องหา
ครับ
คือมันเป็นการผู้ต้องสงสัยหมดทั้งหมู่บ้านนะสมมติอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆมีทำไมต้องจ้องมาถามแต่เราอ่ะชิด
เออผมก็ว่าอยู่
ถ้าเราตอบก็เหมือนกับเราร้อนตัวเหรอเราไม่ได้อะไรเงี้ย
มันเป็นการ มันมันจะเข้าข่ายการสร้างเอ่อราคาประกันของ
เออนั่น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 
พี่ทนาย เพราะว่าเพราะว่า
ตอบดีก็ดีไปตอบผิดทำไงอ่ะ
เออใช่ เลยไม่ค่อยลุงเขาเลยไม่ค่อยอยากจะพูด
เออ เห็นด้วยครับผมเห็นด้วยปิดวาจาดีแล้วแล้วก็รอให้ท่านผบตร
อืม
ให้ท่านผบตรเป็นผู้ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะทำเอง
อืม
ตัดสินเองมีคำสั่งเองชุดสืบสืบสวน
อืม
นะครับ เอ้ยเหนื่อยใจ เมื่อกี้ตำรวจยังตกใจเลยครับทุกท่านอะไรอ่ะทนายมาสอบปากคำพยานไอ้คดีหมิ่นประมาทแล้วนักข่าวมาทำไมอุ้ยผมก็ไม่รู้ครับพี่ ผมก็ไม่รู้ครับ เรื่องอยู่ดีๆนักข่าวมาเฮ้ย
แต่พี่บอกผมว่าบ่ายโมงนะ
ก็บ่ายโมงแต่ว่าบังเอิญลุงก็บอกว่า
เออ กว่าจะมา เกือบจะสามโมง
ก็เขาบอกออกไม่ได้เขาบอกจอดอยู่หน้าบ้าน
ออกไปได้เลย โอ้อ๋อเราเมเดย์ไม่อยู่
เออ เหนื่อยใจแทนนะครับผมทุกท่านครับผมเอง ผมเหนื่อยใจนี่ไม่ใช่ว่าเหนื่อยใจว่าลุงจะเป็นผู้ต้องหาไม่ผู้ต้องหานะครับ เหนื่อยใจในเรื่องความรู้สึก นะครับเหนื่อยใจเรื่องความรู้สึกมากกว่า นะฮะ ทุกท่านก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาแล้วกันครับนะ คือ เหมือนกับเวลาเราเด็กๆสมัยเด็กๆเล่นตำรวจจับผู้ร้ายอ่ะ นะวันนี้ถูกสร้างให้เป็นผู้ร้ายแล้วไงสมมุตินะ สมมุติกูเป็นผู้ร้ายก่อนนะ
อืม
อ่าอย่างนั้นตามจับเธอ
สมมติว่าคนนี้ก่อน
สมมุติเหมือนน้องน้องพระสมมุตินะก็สมมุติเนี่ย
เฮ้ยเราก็คิดในทางที่ดีเขาอาจจะเบี่ยงเบนก็คือให้มุ่งมาทางนี้เพื่อที่จะจับคนร้ายตัวจริงก็ได้นักข่าวจะช่วยลุงอยู่ก็ได้
ผมไม่คุย ผมไม่คุยง่วงนอนผมไม่คุยผมอยากจะไปนอนแบบต้น
อ๋อ
นะผมอยากจะไปนอนแบบต้น
คืนนี้นอนไหนครับ
เออเป็นความลับ
คฤหาสน์ใช่ไหม
อาคาฤหาสน์
คฤหาสน์โอ้ยนอนคฤหาสน์อีกแล
ชิดนี่ชอ้บเอาความลับไปขาย
ว
นะ บ้านหลังสามหลังสองผมอยู่ไหนบอกหมดว่าสร้างไว้ที่ไหน
เอา
ตายตาย
ก็ ช่วยพี่ทนายนะเนี่ยคนอื่นเขาจะได้ ไม่ ว่าพี่ทนายไม่มีบ้านเออคฤหาสน์หลังนั้นนะบอกเขาไปดิไม่ยอมบอกสักที
ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยเฮ้ยไปทางนู้นเลย แล้วเข้าทางนู้นเลย
ไม่เข้าตรงนี้เหรอเขายังไม่กลับมา
ไม่ครับไม่ไม่ ยืน
เขายังไม่กลับนั่นไง
ช่างแม่งมันกูกูกูมารถกูแล้วกูจะออก
ยังอยู่ เนี่ยยังอยู่อยู่เนี่ย
มึงเลี้ยวซ้าย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยช่องขาวอยู่เลย
<laughs> โอเคครับผม
อาจจะเดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะ
ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมีโอกาสจะไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าพอ อารมณ์